อ้าวนะคะต่อมาค่ะ เราจะมาแกะกล่องใหม่ใช้กันนะคะ บอกเลยว่า challenge มาก challenge ต่อใคร challenge ต่อเราด้วย แล้วก็ challenge ต่อแบรนด์ด้วยค่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นผลงานที่แบรนด์จะส่งไปเปิดตลาดใหม่นะคะที่อาหรับอาใจนะคะเดี๋ยวเรามาลองมาลองกันแต่ว่าขออนุญาตดื่มน้ำก่อน นะคะ นั่นก็คือ น้ำหอมที่ส่งตรงมาจากเชียงใหม่นะคะเรามาแกะกล่องมันพร้อมกันก่อน นี่ นะคะพี่อ้อนะคะ คนดีคนเดิมนะคะกรุณา ส่งน้ำหอมมาให้โกลองเสมอนะคะ แล้ววันนี้ก็ส่งกลิ่นใหม่มาให้แล้วค่ะ ส่งตรงมาจากเชียงใหม่โรสบีฟาร์มเลยนะคะแทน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 คือหลายท่านนะชอบดูเราแกะกล่องเราก็เลยแบบ พยายาม keep การแกะกล่องไว้พร้อมๆกันนี้นะคะ นี่หนึ่งกล่องอันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร สองชิ้นนะคะ และก็สามชิ้นค่ะ เรามาเริ่มกันทีละชิ้นเลย เนาะ กลิ่นนี้อ๋อ น่ารักกับโกตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Body Oil อันลือเลื่องของพี่ ของพี่อ้อนะคะ กลิ่น Winter Love Song ซึ่งก็จะเป็น อ๋อ คุณฝน คุณฝนสวัสดีค่ะ เสียดาย สรุปไปแล้วนะคะ กับ Camellia Bridge อ่ะ ก่อนที่คุณฝนมาก็อยากจะบอกว่า นี่นี่เป็นผลงานของคุณฝนที่โกเพิ่งนินทาคุณฝนไปเองค่ะว่าเป็นผลงานที่คุณฝนเนี่ยตั้งใจที่จะแหวกขนบผลงานตัวเองออกมา แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เลี้ยงใจของลูกค้าเดิมๆอยู่นะคะ ซึ่งถามว่าทำได้ดีทำได้ดีไหมคือทำได้ดีค่ะ อย่างเช่นโกว่าดูออกเลยว่าคุณฝนเนี่ยในคอลเลกชันใหม่ๆเนี่ยจะมีสักหนึ่งหรือสองตัวที่จะที่จะนำเสนอเส้นทางใหม่ๆ หรือนำเสนอแนวทางใหม่ๆของคุณฝนให้กับทางแบรนด์ใช่ไหมคะอย่างเช่นใน The Highland Flower เนี่ยก็จะมี French Petal ใช่ไหมที่มันเป็นแบบฉีกออกมานะคะอาจารย์อุ้ยพี่ปูสวัสดี สวัสดีพี่ปูค่ะนะคะ แล้วก็ มันก็เลยเหมือนกับ มีผลงานใหม่ๆออกมาเสมอเลยนะคะ แล้วก็เป็นเป็นการที่พยายาม balance ระหว่างฐานลูกค้าเดิมกับการเปิดลูกค้าใหม่หรือว่าการการพยายามให้ลูกค้าได้ลองกลิ่นใหม่ๆใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะรู้สึกว่ามันก็มีหลายตัวที่คุณฝนพยายามใช้เทคนิคนี้นะคะ อย่างเช่น เจ้า Snow Dog Pine Tree and Red Wine ซึ่งเป็น Green Boozy Woody Note ที่ที่ทำได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ก็ชอบ หรือ ตัว ตัวแรกเลยที่คุณฝนกล้าที่จะหลีก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ ตัวที่คุณฝนกล้าที่จะ กล้าที่จะแหวกเป็นตัวแรกแต่ว่าก็มีเสียงตอบรับทั้งบวกและลบทำให้คุณฝนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็คือ Fleur de la Soul แต่ว่าตัวนี้การันตีว่าดีมากนะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งค่ะ Tobacco Amber and Cacao นี่ก็เป็น combination ที่ลงตัวสวยงามมากนะคะยุบไปน้อยมากไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างเข้มข้นและติดทนค่ะก็เลยไม่ได้ใช้เยอะอันนี้ก็คือความรู้สึกเนาะความรู้สึกของโกที่มีต่อเจ้า Camellia Bridge นะคะไปย้อนหลังก็ว่ากันไม่กล้ากันกันมั้ง นะคะกลับมาที่แบรนด์เอ่อ Witch's Scent ต่อตัวนี้ค่ะ Winter Love Song โกใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะคะแล้วก็ อ๋อหอมอันนี้เป็น body oil นะคะเป็น dry oil ที่โกรู้สึกว่ามันมันมันมีความ ครึ่งครึ่งพบกันครึ่งทางได้ดีแล้วว่าหนึ่งบำรุงสองน้ำหอมสาม makeup ก็คือ บำรุงก็คือมันมีความชุ่มชื้นกำลังดีไม่เหนียวเหนอะหนะ น้ำหอมก็คือมันมีกลิ่นหอมที่ติดทนปานกลางแล้วก็กลิ่นเป็นกลางๆสามารถนำไป layer กับกลิ่นอื่นได้ไป layer กับ floral ได้สามก็คือความเป็น makeup ก็คือมันทิ้งความ glow ความเงาไว้ที่ผิวแบบพอดีไม่จงใจเกินไปแต่ว่าไม่ทาแล้วมันดูแห้ง dry ไปบอกว่านี่ทา dry oil มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยชอบค่ะก็เลยชอบแต่ว่า ก็สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆอาจจะยังต้องการทาครีมก่อนนะฮะยังต้องการทาทาครีมเพิ่มแล้วก็ตัวนี้ทับเพื่อให้ผิวเงาสวยอันนี้ก็ได้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาลองกลิ่นใหม่กลิ่นหนึ่งนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นกล่องไหน เนาะ อ่ะลองกลิ่นนี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ตัวนี้อ๋อ The Knight ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วตัวนี้อะไรอ่ะเราต้องแกะดูก่อน ตัวนี้อ๋อ Charme de Mars นะคะตัวนี้อ่านแล้วดูเหมือนเป็น Office Scent ทั่วไปอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะคะแต่ว่า เรามาลองน้องสามอูดกันดีกว่านะคะ Oil with Scent กลิ่น Tea Time in the Garden หอมอโรมาสุดๆเลยนะคุณหมอการันตีมาขนาดนี้นะต้องไปหาลอง Charme de Mars กันนะคะ เออไม่ใช่ Charme de Mars สิ The Knight นะคะ The Knight หรือว่าแปลว่าอัศวินนั่นเองนะคะ Charme de Mars เดี๋ยวเราค่อยลองกัน มานะคะ ขวดน่ารักอ่าพกพาง่ายตัวนี้อาจจะใช้ไม่ถึงเจ็ดวันหรอกนะเนี่ยนะก็เดี๋ยวเป็นมินิรีวิวก็แล้วกันนะคะ Eau de Perfume สิบ มิลลิลิตร นะคะสำหรับเจ้า The Knight นะคะประกอบไปด้วยโน้ตอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ The Knight ประกอบไปด้วย top note จากเบอร์กามอตนะคะแล้วก็มี Honeysuckle หรือสายน้ำผึ้งนะคะ Mandarin Orange หรือว่าส้มเปลือกบาง หรือว่าส้มจีน Heart Note นะคะมี Olibanum Olibanum ก็คือยางไม้จากต้นบอสวาเลียหรือว่า frankincense นั่นเองนะคะให้กลิ่นออกโทน citrus นะคะแล้วก็มี sweet suede นะคะกลิ่นหนังกลับเนาะ benzoin สยามนะคะหรือว่ากำยานญวนนะคะแล้วก็มีกลิ่นควันค่ะ smoke base note ก็คืออูดนะคะ cedarwood นะคะไม้สนซีด้าเนาะ sandalwood หรือไม้จันนะคะ amber แล้วก็ white musk นะคะต้องโน้ตนิดนึงค่ะ <coughs> ต้องโน้ตนิดนึงค่ะว่าเจ้า The Knight เนี่ยนะคะมีความพิเศษก็คือมีการใช้อูฐจากสามสถานที่มาผสมกันค่ะซึ่งแต่ แต่ละที่มันก็มีเอกลักษณ์ต่างกันไงนะคะซึ่ง มีอูฐตราด อูฐปราจีนแล้วก็อูฐกัมพูชา เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าถ้าเผื่อใครยังไม่รู้นะคะอูฐเนี่ยมันเป็นการที่เกิดจาก ต้นกฤษณาเนี่ยนะคะมันมีบาดแผล ต้นไม้ก็เลยหลั่งสารบางอย่างนะคะเข้ามาเพื่อกำจัดเชื้อราที่ติดอยู่ในเนื้อไม้เนื้อนั้นค่ะดังนั้นเนี่ยไม้อูฐเนี่ยนะคะถ้าราไม่ลงเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นคราวนี้พอมันจะมีการขับสารบางอย่างเนี่ยมามามาจำกัดพื้นที่หรือว่าจำกัด เชื้อราที่ทำร้ายเนื้อไม้นะคะมันก็เลยกลายเป็นยางอูฐสีดำๆมาค่ะซึ่งแต่ละที่นะคะอูฐเนี่ยมีอยู่ในเอเชียอาคเนย์เยอะมากเลยค่ะแต่ละที่เนี่ยก็จะให้โปรไฟล์กลิ่นที่ต่างกันอย่างเช่นอูฐตราดเนี่ยโกเข้าใจว่าอูฐตราดถ้าจำไม่ผิดนะอูฐตราดจะให้กลิ่น เบญญาที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับอูฐลาวแต่ว่าจะให้กลิ่นหมักบ่มออกไวๆแล้วก็มีความเปล่ง เปล่งประกายมากกว่าในขณะที่อูฐพม่าก็จะเป็นกลิ่นแบบเบญญานิดนึงแต่ว่ามีความคล้ายโกโก้ซึ่งอยู่ใน เอ่ออยู่ในฟิล์มนัวของทางอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยนะคะก็ก็ก็เป็นอูฐพม่าที่แบบโอ้นี่อูฐพม่าจริงเหรอกลิ่นเหมือนเหมือนโกโก้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ละที่อ่ะอูฐมันจะมีความ various ต่างกัน แต่ โกไม่ชอบอูฐอันนี้ต้องพูดตามตรงนะคะเราก็พูดอยู่เสมอเลยว่าอูฐมีโกใช้ได้อยู่ไม่กี่กลิ่นเท่านั้นเองนะคะอย่างเช่นล่าสุดที่ใช้ได้แล้วรู้สึกว่าชอบนี่คือฟิล์มนัวนะคะที่ชนะรางวัลประกวดน้ำหอมปีที่แล้วเนี่ยนะปีนี้สิเพราะปีใหม่ยังไม่มานะคะฟิล์มนัวเนี่ยอาจชอบหรือว่าอูฐอินฟินิตจริงๆเราก็เป็นอูฐลาวแต่ว่าจริงๆเราก็อูฐน้อยมากนะคะก็อันนั้นก็ชอบแล้วก็ อูฐซาตินมูดซึ่งจริงๆเป็นอูฐปลอมไม่ใช่อูฐเนี่ยอันนั้นก็ชอบแต่ว่าถ้าเป็นเป็นอูฐแบบจริงจังเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยไหว เราไม่ค่อยไหวเรารู้สึกว่ามันแบบมัน so dry so แห้งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวยังไม่ได้ไปอ่าน character ค่ะว่าอูฐ ปราจีนกับ อูฐกัมพูชามันเป็นอย่างไรนะคะดังนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราจะลองกันอย่างบางเบาครับปกติกูจะแบบพินาศพินัยลองไปทีละเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่เอาแบบนั้นนะคะวันนี้เราจะแบบพยายามลองแบบกระปุกกระปริบกรุบกริบนิดหน่อยแล้วกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรเนาะกับเจ้า The Knight สองนะ สามสี่นะ ห้านะ หกนะเจ็ดนะ แปดนะ เก้านะ สิบเสเปรย์พอเนาะ รู้สึกถึงความโปร่งมาก่อนเลย มันให้ความรู้สึกคล้ายๆน้ำมันมะกรูด น้ำมันมะกรูดฝรั่งที่มีความขมเจือกับความเขียว แต่ไม่ให้ความรู้สึกหนาหนักแต่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งแทน ความหวานคล้ายๆ floral คล้ายน้ำผึ้งที่มันมาจากหรือว่าความออกเปรี้ยวที่มาจากส้มแมนดารินน่ะ ก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่เบอร์กามอตมีพื้นที่มาก ในนี้ ไม่ขี้แพะไม่ขี้ควาย คือพูดแบบนี้ก็จะแบบเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอูฐบางโปรไฟล์เนี่ยมันมีกลิ่นคล้ายๆกับเวลาเดินเข้าคอกสัตว์จริงๆนะคะมันจะเป็นเขาจะเรียกกันว่าเบญญาดอูฐหรือว่าอูฐที่มันเป็นขี้แพะขี้ควายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง love or hate ไงชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้ให้ความรู้สึกเคลียร์ค่ะใสเป็นแก้วเป็นน้ำเลยแล้วก็กระจ่าง แล้วก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเผ็ดร้อนอะไรมากนักเรารู้สึกว่าเป็นอูฐเอเชียนะเป็นอูฐที่ใช้ในบ้านเราได้ โปร่งมากค่ะเบามากเลยแล้วก็มีความเอื่อยมีความพริ้วไหวนะคะ อืม อืม อ่า ตัวนี้เนี่ยไม่อาหรับเลย เวลาเราพูดถึงน้ำหอมอาหรับเราจะพูดถึงน้ำหอมที่มัน overdose sweet overdose sillage overdose long lasting แล้วก็ ตั้งใจจะใส่ทุกอย่างมาอย่าง bomb มาอย่างทุกอย่างให้มันระเบิดเถิดเทิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทรนด์นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันกำลังจะ drop ลงไปเรื่อยๆนะไม่ใช่เป็นเพราะว่าเทรนด์สากลที่คืออันถ้าอันที่พูดกันตามตรงนะเทรนด์น้ำหอมสากลนะคะมันก็เริ่มจะเบาลงทุกวันทุกวันอยู่แล้วนะคะทุกวันนี้เนี่ยน้ำหอมใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครกล้าทำกลิ่นแรงเลยมันจะยิ่งเบาเบาเบาไปโดยเฉพาะน้ำหอม mass นะฮะแล้วก็น้ำหอม niche เองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครกล้าทำกลิ่นแรงๆแล้วแหละเพราะว่ามันคนเรามันเป็น individual มากขึ้นแล้วก็ เรารู้สึกว่าบางทีมัน appreciate กับตัวเองไม่จำเป็นจะต้องเป็น statement perfume กระจายเหมือนยุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แนวโน้มของกลิ่นมันก็จะเบาขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือเอ่อคนรู้จักเราเนี่ยเขาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเขาเคยได้มีโอกาสต้อนรับแบบเหมือนกับนักการทูตชาวแบบอิสลามชาวแบบ เหมือนกับทางอาหรับอะค่ะที่มันเป็นทางทางแบบ ที่เรามักจะคิดกันอยู่ว่าเขาคงใช้น้ำหอมหนักๆอะไรเงี้ยเป็นแบบนักการทูตอะไรเงี้ยแบบรวยๆ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมแรงแบบเข้ามาในร้านแล้วดับทุกอย่างนะไม่เขาก็ใช้น้ำหอมได้อย่างมี taste มีสไตล์อยู่แต่ที่สำคัญก็คือมันเป็นน้ำหอมที่ดมแล้วมันมีความรู้สึก rich แล้วก็มีความลุ่มลึกอยู่ในเนื้อกลิ่น เขาว่ากันแบบ เราอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าภาพจำของเรากับน้ำหอม เอ่ออาหรับก็คือตาม บี ที เอส หรือนานาที่มันโชยชัดแรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ากลิ่นเจ้า The Knight เนี่ย ไม่ใช่มันมีความละเมียดมันมีความ โปร่งเบาและมีความ ถ้ามันเป็นถ้ามันถ้ามันเป็นคลื่นมันไม่ใช่แบบคลื่นแบบมันจะเป็นคลื่นแบบเนี้ย มันแบบ บูดบูดบูดไปอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดุดันเลย ไม่ได้รุนแรงเลย ออกจะละเอียดอ่อนด้วยซ้ำไปนะคะกลิ่นนี้เนี่ยมันมีความเนียบบางอย่างเกิดขึ้นที่สำคัญคือพี่อ้อ blend ได้เนียนมากเลยค่ะก็คือไม่ให้ความรู้สึกว่ามันแบบ sharp สังเคราะห์หรือกระโดกกระดากเลยอันนี้อาจจะเป็นอานิสงส์จากการที่พี่อ้อใช้อูฐ ธรรมชาติแล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นอูฐที่ เข้ามารวมกันแล้ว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 มันกลายเป็นก้อนเดียวกันแล้วแล้วมันเป็นเอกมันไม่ได้เป็นเอกเทศต่อกันแต่ว่ามันกลมกลืนกัน เอาจริงๆนี่ก็แยกไม่ออกเหมือนกันว่าตอนนี้มาถึงอูฐหรือยังตอนนี้ไม่ถึงไหนถึงไหนแต่ว่ากลิ่นมัน smooth ค่ะแล้วก็ค่อนข้างมี dynamic ค่อนข้างดีเลยแต่ว่ามันเป็น dynamic แบบไม่ใช่ชึบชับชึบชับมันเป็นแบบเอื่อยๆเบาๆ อืม ตอนนี้เริ่มรู้สึกถึง floral บางอย่างเข้ามาแต่ว่ามันเป็น floral ที่ให้ความรู้สึกนวลเนียนนะคะไม่แน่ใจว่ามันเป็น floral หรือว่ามันเป็น อุ้ยไม่มี floral เลยด้วยซ้ำเนี่ย honeysuckle เหรอ ไม่รู้เหมือนกันเอาแต่เป็นว่าตอนนี้นะคะกลิ่น top note ที่โกรู้สึกว่าแป๊บนึงนะคะ กลิ่น top note ที่โกรู้สึกว่า กลิ่น top note ฮัลโหล ยังอยู่ด้วยกันไหมคะ พอดีมีสายเข้าต้องขออภัยนะคะ กลิ่น top note ที่รู้สึกว่ามันมันมันมีความโปร่งโล่งหรือว่าเขียวขมในช่วงแรกเนี่ยมันมันไม่เป็นแบบนั้นละมัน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 เริ่มเข้าสู่ middle ที่ ที่เอาออกจะหวานขึ้นเห็นแง่มุมความเป็น floral มากขึ้นหรือทวีความนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่ woody แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอูดขนาดนั้นเลยนะคะพี่อ้อค่ะ กลายเป็นว่ามันเป็นน้ำหอมที่ติดจะใช้ง่ายด้วยซ้ำแล้วก็ลบภาพลักษณ์อูดเดิมๆจากความรู้สึกของเราไปพอสมควรเลย เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวโกจะอยู่กับเจ้าน้อง The Knife เนี่ยนะคะ ประมาณสัก คือมันเป็น สิบมิลลิลิตร ไง มันก็น่าจะได้ใช้ไม่ครบ เจ็ด วันหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเหลือเอาไว้ดม วันอื่นด้วยก็เป็นมินิรีวิวเนาะประมาณสัก สามสี่ วัน แล้วก็จะมาสรุปให้กันฟังนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นในตอนแรกนี่รู้สึกว่ามันโปร่งเบาค่ะ แล้วก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ไม่ได้ not too sweet not too woody not too leathery not too smoke อะไรแบบนั้นไม่เลยนะคะ ความ smoke ความ smoke ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าช่วงต้นกับช่วงกลางเนี่ยผ่านแล้วโกคอยแค่แค่อยากจะดูว่า dynamic มันเป็นยังไง เพราะว่าทุกวันนี้นะคะทำน้ำหอมกับพี่นุชชี่เนี่ยเราก็จะสำให้ความสำคัญกับ dynamic ของน้ำหอมมาก คือกลิ่นมันต้องเห็นต้นกลางปลายชัดเจน อันนี้อาจจะเป็นที่เราหัวโบราณด้วยนะโกเนี่ยในการทำน้ำหอมค่อนข้างจะรู้สึกว่าจะไปยึดติดกับโครงสร้างน้ำหอมฝรั่งเศสแบบเดิมๆที่มันมีลักษณะเป็นเหมือนดอกไม้บานอ่ะค่อนข้างเยอะ ซึ่งอันนี้จริงๆก็ไม่ดีการยึดติดกับโครงสร้างแบบนี้ก็ไม่ดีแต่ว่า ไหนๆจะทำแล้วถ้ามันทำได้ให้มัน full body อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็น่าจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยยังใช้ มาตรวัดแบบนี้ในการดมน้ำหอมอยู่เสมอไปซึ่งจริงๆก็ไม่ถูกนะพูดตามตรงเพราะว่าอย่างน้ำหอมโจมาโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าน้ำหอมจากอังกฤษอเมริกาเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับกับ dynamic ของน้ำหอมแบบนี้พลวัตของน้ำหอมแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็เป็นแบบนั้นเดี๋ยวเป็นว่าใช้เสร็จนะคะแล้วก็มาสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะคะกับเจ้าน้อง The Knight ค่ะ นี่นะคะเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์แล้วค่ะที่โกอยู่กับเจ้า The Knight นะคะหรือว่าอัศวินนะคะแปลว่าอัศวินนะคะจากแบรนด์ Witch Sense นะคะซึ่ง เอ่อเป็นน้ำหอมที่จริงๆค่อนข้างจะ adventurous หรือว่าเป็น innovative ของแบรนด์ Witch Sense ค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวรู้จักพี่อ้อที่ที่เป็นสุคนธกรเนี่ยนะคะพี่อ้อจะถนัดงานน้ำหอมที่เป็น floral light floral มีแต่แต่กูมองบ้างเล็กน้อยนะคะก็จะมีความคล่องแคล่วของพี่อ้อแหละเพราะว่าพี่อ้ออยู่ใกล้ชิดกับวัตถุดิบดังนั้นเนี่ยเวลาปรุงเนี่ยนะคะก็จะมีความ เป็นธรรมชาติหรือว่ามีความเข้าใจในวัตถุดิบของความเป็น floral ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดพี่อ้อทำน้ำหอม Winter Love Song อ่ะเป็นน้ำหอมที่เลียนแบบกุหลาบสักหนึ่งสายพันธุ์นะเราจำไม่ได้แต่ว่าเป็นกุหลาบที่จะบานเฉพาะในช่วงฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้สมจริงสมจังมากนะคะแล้วก็กุหลาบแต่ละตัวของพี่อ้อเนี่ยก็น่ารักครองใจคนแล้วก็ครองใจสุภาพสตรีทั่วไปเนี่ยเยอะมากโคลเอโรสสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็เลย เออรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าพี่อ้อออกจาก safe zone ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นการใช้อูฐจากสามที่ด้วยกันนะคะถ้าโกจำไม่ผิดก็จะเป็นอูฐปราจีนอูฐตราดแล้วก็เป็นอูฐ เขมรกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็แปลกใหม่แหละเพราะว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวพี่อ้อนี่นะคะจะมีออกร้านไปที่บาเรนกับที่ซาอุด้วยก็เลยอาจจะลองหยิบจับทำอูฐนะคะเพื่อที่จะหยั่งกระแสน้ำหอมทางนู้นบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะอันนี้โกก็ได้ไวออล สิบมิลลิลิตร มาลองใช้เนี่ยนะคะก็ คือด้วยความที่มันเป็นอูฐเนาะเราก็ไม่กล้าใช้เยอะแต่ว่าก็ก็ถือว่ายุบไปประมาณ ห้ามิลลิลิตร สำหรับสองสัปดาห์นี้ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอืม ก็ฉีดวันละประมาณแบบ แปดถึงสิบสเปรย์ด้วยซ้ำไปเลยค่ะโดยความรู้สึกของโกนะคือ เอ่อพอพูดถึงน้ำหอมที่ แขกอาหรับใช้หรือน้ำหอมอูฐเนี่ยเราจะนึกถึงน้ำหอมอะไรก็ตามที่ที่มันเข้มข้นมากๆที่มันแบบ Monster Sillage แล้วก็มีความหนักตึบแบบใช้ทั้งวันแล้วก็บางทีมันจะก้ำกึ่งระหว่างความหอมกับความฉุนหรือความฉุนกับความเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนไทยก็จะแบบ อื้ออึงอยู่กับน้ำหอมแบบอาหรับแต่ว่าหลังๆเนี่ยคนไทยเปิดใจใช้น้ำหอมอาหรับมากขึ้นนะคะเราจะเห็นแบรนด์น้ำหอมอาหรับที่ที่เป็นทั้งแบรนด์ dupe กลิ่นดังเนาะที่แบบว่าไปก๊อปกลิ่นดังๆมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ที่มีกลิ่นเป็นแนวทางของตัวเองเลยที่มันใช้เครื่องเทศเยอะๆใช้อูฐเยอะๆหวานจัดกลิ่น heady เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลย คนไทยนะจะรับรู้ character น้ำหอมอาหรับในในหนึ่งแบบที่โกว่ามาเป็นกลิ่นสับสนเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอาจริงๆอย่างที่โกบอกไปเมื่อเทปที่แล้วว่าพอไปเจอคนอาหรับที่ที่เขาเลือกใช้น้ำหอมจริงๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเบื่อน้ำหอมกลิ่นแรงๆแบบนั้นนะครับเขาก็ใช้น้ำหอมกลิ่นที่มันเป็นโทนเป็นธรรมชาติแต่ว่าแน่นอนต้อง sillage ดีจะต้องให้รู้ว่าฉันใส่น้ำหอมมาเพราะว่ามันไปเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาของเขาในการ prepare ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามันไปเกี่ยวกับ อุปนิสัยของการต้อนรับขับสู้หรือว่าการเตรียมตัวที่ดีการ grooming อย่างนึงเนี่ยมันต้องประกาศออกมาอย่างเงี้ยไม่ไม่เชื่อลองสังเกตจาก character ขวดน้ำหอมอาหรับนะครับมันจะแบบเป็นกระหนกถกถ้วยแหลมๆยื่นๆเป็นทองเป็นอะไรเว่อร์ๆอะไรเงี้ยเพราะว่า น้ำหอมมันเหมือนเครื่องประดับกายอย่างนึงของเขาเขาไม่ได้ใส่เพื่อ personal pleasure เพียงแต่อย่างเดียวนะเขาไม่ได้ใส่เพื่อเอ่อความสุขส่วนตัวอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นการใส่เพื่อประกาศว่าฉันมาแล้วหรือว่ามันเป็นการประกาศสถานะก็ได้เป็นเรื่องของการต้อนรับขับสู้ก็ได้ทางนู้นเขาก็จะเอาน้ำหอมมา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 เหมือนกับต้อนรับกันหรือว่าบางทีเราไปดูคลิปงานแต่งงานของอาหรับเนี้ยก็จะมีข้างหน้าก็จะมีน้ำหอมเลยเพราะว่ามันเหมือนเกี่ยวกับความสะอาดแล้วก็เข้าใจว่า ท่านนบีนะคะศาสดาของทางอิสลามเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำหอมด้วยดังนั้นเนี่ยการใช้น้ำหอมมันเลยอยู่ในรากของวัฒนธรรมของเขาดังนั้นเขาต้องใส่ให้รู้ว่าใส่ไงคราวนี้เนี่ยมันก็เลยเป็น character เป็นภาพจำของคนไทยมาตลอดใช่ไหมคะว่ากลิ่นอาหรับมันต้องแบบนี้มันต้องแรงมันต้องฉุนมันต้องกระจายอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกไปก็คือคนอาหรับที่เป็นคนพื้นถิ่นจริงๆที่ได้รู้จักอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมที่มันฉุนเฉียวหรือว่าแบบอาหรับแบบกลิ่นแบบไม้อูดอะไรเงี้ยเสมอไปนะบางทีเขาก็ใช้น้ำหอมธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ว่าเป็นคุณภาพดีกระจายตัวหน่อยอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะบอกเลยว่า The Knight ของแบรนด์ Witch Sense เนี่ยนะคะไม่ได้เข้าขนบน้ำหอมอาหรับอย่างที่คนไทยรู้จักก็คือมันไม่ได้หอมฉุนรุนแรงหวานจัดไม้จัดสไปซี่จัดแบบนั้นค่ะเพียงแต่ว่าพี่อ้อเนี่ย พยายามโชว์เนื้อของอูฐจริงๆว่ามันเป็นอย่างไรซึ่งอันนี้เป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียเป็นข้อเสี่ยงด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ข้ออันตรายด้วยส่วนหนึ่งนะเพราะว่าเวลาเราบอกว่าน้ำหอมเรามันเด่นอูฐเราใช้อูฐเนี้ย คนดมอ่ะมันจะหาอูฐก่อนในกลิ่นนั้นโดยอัตโนมัติเหมือนแบบน้ำหอมนี้เป็นกลิ่นกุหลาบคนดมก็จะพยายามเฟ้นหากุหลาบในน้ำหอมนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันยิ่งพอบอกว่าใช้อูฐที่มีสามลักษณะ ในรอบๆประเทศบ้านเราแล้วก็ของเราเนี่ยนะคะเข้ามาเนี่ยคนก็จะจับอูฐก่อนซึ่ง โกเนี่ยเคยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องอูฐอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนอะ โกรู้จักกลิ่นอูฐกลิ่นแรกเลยนะที่แบบรู้สึกว่ามันลงมาดีไซเนอร์จริงๆอะไรเงี้ยก็คืออูฐฮิสพาฮานของ Dior ซึ่งจะเป็นกลิ่นของ saffron แล้วก็ความเข้าใจของโกเองตอนนั้นว่ามันคืออูฐแต่จริงๆไม่ใช่มันคือ Amber Max มันใส่ Amber Max เยอะมากแล้ว overdose แล้วก็แบบแรงเราเลยเข้าใจว่าตรงนั้นนะเป็นอูฐคุณเวียสวัสดีค่ะคุณแคสเปอร์สวัสดีนะฮะโกก็เลยเข้าใจว่าตรงนั้นเป็นอูฐมานานซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่จนกระทั่งเรามาได้ลองดมอูฐจริงๆแล้วถึงได้รู้ว่าอูฐจริงๆมันไม่ได้มีกลิ่นแบบนั้นอันนั้นคือเราโดนหลอกมันมันเป็นกลิ่น Amber Max ถูกๆ ที่ เอามาขายแพงในอูฐอิสฟาฮานอะไรอย่างเงี้ยอูฐมันก็เลยมีหลาย character นะอย่างที่ผมบอกไปอูฐขี้แพะบ้างอะไรเงี้ยซึ่งอูฐที่พี่อ้อเอามาเนี่ยนะคะมันจะไม่มีความคือมันมันเคลียร์มันใส มันเป็นประกายค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมัน มันเอ่อ มันมีความกระจ่าง ไม่หมักบ่มเลยด้วยซ้ำคือบางทีบางอูฐเนี่ยบางตัวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าหมักบ่มหรือเป็นวายวายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอันนี้มันเป็นมันมันเป็นการโชว์เนื้ออูฐที่มันเป็น natural แต่ว่าอูฐที่ไม่เป็น natural เนี่ยบางทีมันไม่ทน ดังนั้นเนี่ยน้ำหอมตัวนี้นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันไม่ได้ทนมากอย่างที่เราคิดว่าเราจะเจอในน้ำหอมอูดแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันทนในลักษณะที่ใช้งานได้สำหรับบ้านเราอะก็คือตัวเนี้ยโกใช้งานตัวเนี้ยนะคะประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยก็เอาอยู่ ดังนั้นใช้ทั้งวันนะเอาอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องมีพกเติมบ้างสำหรับคนที่ต้องการ character ที่มันชัดๆนะคะ แล้วก็โชว์เนื้ออูดที่คุณภาพดีก็คือมีความใส มีความเป็นประกายไม่ได้หมักบ่มมาก ไม่ได้ขี้แพ้มากนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เนี่ยมีไว้เพื่อ support อูดเท่านั้น ช่วง top เนาะมี honeysuckle มีส้มส้มจีน tangerine เนี่ยซึ่งก็แค่เข้ามา mood ปรับ mood ให้มันให้รู้สึกมันมีจังหวะ แล้วก็หวานนิดเดียวในช่วงต้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนื้ออูดมาเลยจะไม่ว่าจะมีแบบ olibanum หรือว่า frankincense ก็ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้น เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ base เนี่ยก็เป็น sandalwood เป็น cedarwood เป็น white musk อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นน้ำหอมที่ low character อยู่แล้วทั้งหมดเมื่อมาเทียบกับอูดที่ สาม ประเทศที่ใส่ สาม เจ้าที่ใส่มาเนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันถูกเข้ามาเพื่อ support อูดค่ะ น้ำหอมตัวนี้จึงเป็นน้ำหอมที่ตั้งใจจะโชว์คุณภาพอูดแล้วใช้อูดแท้ คุณขาอูดมันแพงมากนะคะ แล้วก็พี่อ้อมาขายราคาไม่แพงเลยแล้วใช้อูดแท้เนี่ยมันก็ มันพูดได้ว่ามันเป็น สำหรับคนที่เริ่มใช้อูด ถ้าเริ่มใช้อูดอยากลองอยากรู้จักใช้อูด ลอง The Knight ค่ะ ชื่อเหมือนจะดุใช่ไหม The Knight อัศวินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเบา กระจ่าง แล้วก็ อากาศบ้านกรุงเทพตอนนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนอึดบาเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ โกให้อยู่ในโหมดเดียวๆกันกับเป็นแบบ โอเป็นอูดแบบ อูดสำหรับมือใหม่ก็คือ ตัวเนี้ย มนตรีของ Parfums ดุสิตาเนี่ยเป็น อูดกับ spice ที่ที่ตั้งใจโชว์ การ blend ระหว่าง spice กับอูดแต่ว่าอูดไม่ได้เด่นมาก แต่ของพี่อ้อเนี่ยค่ะ ก็คือตั้งใจโชว์อูดเลยนะคะ ใครอยากรู้จักอูดอยากลองใช้น้ำหอมอูดแล้วอยากรู้ว่าเออ character อูดอื่น ๆ ที่มันไม่ใช่มีแต่ขี้แพะมันเป็นยังไงอ่ะก็เป็นอย่างเงี้ย มันอยู่ในเนี้ยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนลองใช้อูดเป็นครั้งแรก แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้น้ำหอมอูดมาทะลุปรุโปร่ง แล้วก็ตะลุยน้ำหอมโลกอาหรับมาแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าตัวนี้มัน lack character เป็นนิดนึงคือมัน lack of character คือมันมันอาจจะยังไม่โดดเด่นหรือมันมันอาจจะยังไม่กระชากความรู้สึกความสนใจอะไร ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวน้ำหอมที่เป็นอูดที่ adventurous อะไร หรือว่าเป็นอูดที่ กระชากความสนใจชวนให้ท่านตื่นตะลึงใด ๆ ไม่เลยค่ะ ตัวนี้คือความพยายามในการตั้งใจโชว์อูดธรรมชาตินะคะของ ของพี่อ้อที่ทำมาได้แบบ คิดว่าคิดว่านะคะน่าจะมีพื้นที่สำหรับผู้ที่ ริเริ่มลองใช้น้ำหอมอูดเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มองว่ามันเป็นอูดนะมันก็จะเป็นน้ำหอม light woody ที่มันใช้ง่ายๆ ตัวหนึ่งเลยนะคะตัวนี้ก็เป็นความรู้สึกนะคะของโกที่มีต่อเจ้า The Knight ความติดทนก็ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมง อาจจะต้อง reapply แล้วก็ทำเล็กๆแบบนี้ก็พกเติมได้นะคะ กลิ่นไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทางการมากแล้วแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ casual relax สบายๆเลยดังนั้นเนี่ยก็ ใช้ไปทำงานได้ไม่ ไม่ไม่รบกวนใครนะคะแล้วก็ ความฟุ้งกระจายก็ไม่ได้รบกวนใครเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็น daily life อูดค่ะนะสามารถลองใช้ได้แล้วก็ใครอยากเข้าใจ character อูดไทยก็ลองได้กับตัวนี้นะคะนี่คือความรู้สึกของโกที่มีต่อเจ้า The Knight ของ Witch's Scent ค่ะขอบคุณพี่อ้อที่กรุณาส่งมาให้ลองนะคะโกก็ได้เปิดใจกับอูดมากขึ้นเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมอูดเลยเพราะว่าเราไปติดกับ character อูดสมัยก่อนค่ะอย่างอูดอิสฟาฮานที่เป็นอูดปลอมๆหรือว่าการที่เอาอูดมาเป็นแกนกลางแล้วก็blend เพิ่มอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วอูดตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในลักษณะแค่แบบ middle to base นิดๆไม่ได้ long lasting อะไรมากหรือว่าไม่ได้เป็น base ที่มันหนักมากอะไรขนาดนั้นนะคะสวัสดีค่ะคุณจุ๋มนะคะ <coughs> ก็ก็ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ